นาฬิกาหน้าจอสวยคมชัด ข้อมูลต่างๆบนจอเพียบ เมนูต่างๆเนี่ยครับ ข้อมูลเต็มไปหมดเลย และยังมีหน้าจอที่ลื่นไหลมากๆนะครับ อ่านภาษาไทยได้ชัดอีกต่างหาก และนี่ก็คือ Amazfit GTS ทู อี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ และตอนนี้เรากำลังอยู่กับนาฬิกา Smartwatch ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกมา Amazfit GTS ทู อี ครับ และขณะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ นาฬิกานี้ก็คงเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้นำนาฬิกาตัวนี้เนี่ยครับไปใช้นะครับ ก่อนเปิดตัวเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันว่ามันมีคุณสมบัติอะไรที่เจ๋งๆบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เจ้านาฬิกา Amazfit GTS ทู อี รุ่นนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเหมาะสำหรับสายที่ชอบข้อมูลเยอะๆครับผม อย่างที่เห็นเลยว่าหน้าจอเขาเนี่ยครับเต็มไปด้วยข้อมูลต่างๆมากมายเต็มหมดเลย หน้าตาของมันเนี่ยครับที่ออกแนวดูเป็นแบบแนวดูเป็น smart watch จริงๆมากๆนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยที่เห็นเป็นจอสดใสแบบนี้เนี่ยครับคือเป็นจอ AMOLED นะครับ เห็นชัดทุกอย่าง จอคมชัดแล้วก็มองเห็นได้แม้กระทั่งด้านข้างอย่างเงี้ยครับ Watch Face ต่างๆนะครับ ข้อมูลเยอะมากๆนะครับ สำหรับสายที่ชอบแบบแต่งจอที่มีข้อมูลเยอะๆบนจอเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ครับมาถูกทางละ ตัวกล่องของ Amazfit GTS ทู อี ตัวนี้เนี่ยครับเขาก็มาเป็นกล่องแบบไซส์แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ด้านข้างเนี่ยครับเขาก็จะมีเขียนว่าสามารถที่จะวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้นะครับ วัดค่าการนอนหลับครับผม วัดค่าพายนะครับ ซึ่งเป็นค่าที่เริ่มใช้มากันตั้งแต่ปีที่แล้วนี่เอง รวมถึงมีหน้าจอเป็นจอ AMOLED นะครับ จอ Always On ซึ่งจะเปิดตลอดเวลาได้ Voice Assistant นะครับ สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ยาวนานนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูดีกว่าครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ตัวกล่องข้างในเนี่ยก็จะมีกล่องแข็งๆอีกชั้นหนึ่งนะครับ เปิดออกมา นี่ครับก็จะมีตัวนาฬิกาอยู่ อันนี้ไม่ใช่นาฬิกาจริงนะครับ เป็นสติกเกอร์แปะไว้ ด้านข้างของกล่องเนี่ยติดกันไหนลองดู อุ้ยดึงได้ด้วย มันเป็นล็อกกันอย่างนี้นี่เองนะครับ ตกใจหมดเลย นาฬิกาดูเรียบๆดีนะ ส่วนกล่องด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นส่วนของที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นคู่มือ ข้างในแกะไม่ได้นะครับ ด้านนี้เขามีตัวที่แกะที่ชาร์จด้วยนะครับ ที่ชาร์จเป็นแบบนี้นี่เอง สายน่าจะยาวประมาณเมตรหนึ่งได้ครับ ส่วนกล่องคู่มือนั้นเปิดออกมาก็อาจจะมีคู่มือนะครับ เราควรจะอ่านคำแนะนำก่อนนะครับ ก่อนใช้งานเขามีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยมีอะไรบ้าง ด้านหลังมีเซ็นเซอร์อะไรเราก็จะได้รู้ครับผม และแน่นอนนะครับสำหรับการเชื่อมต่อในคู่มือเขาก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนแอปด้วยครับ เดี๋ยวเรามาแกะสติกเกอร์ออกดีกว่า หน้าจอเงามากนะครับ และอันนี้คือปุ่มเปิด กดอันนี้ใช่ไหมค้างว่าอุ้ยกดปุ๊บติดเลยเหรออ่าลองเซตภาษาไทยแล้วกันเพื่อให้อ่านง่าย ให้ดาวน์โหลดแอปนะครับ จากตัวนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ เรียบร้อยนะครับ สแกนเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์นะครับ แอปเป็นชื่อแอป Zepp นะครับ หรือแอป Amazfit เก่านะครับผมนี่ผมก็ใช้ทั้ง Amazfit T-Rex แล้วก็ Amazfit Neo อยู่นะครับ ก็เลยมีแอปอยู่แล้ว เอาเปิดแอปขึ้นมาเลย เราก็สามารถที่จะกด Add นะครับ Add ไปเลย นาฬิกาใช้ คิว อาร์ code ก็ได้ครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ ไป เรียบร้อยครับ ระหว่างนี้เขาให้วางใกล้กับนาฬิกานะครับ มาที่นาฬิกากัน ให้เรากด request นะครับ เชื่อมต่อ ถ้าเราใช้นาฬิกาอันอื่นของ Amazfit เนี่ยครับ เขาก็จะบอกว่าจะถูกหยุดการทำงาน ให้เรา continue ไหมอ่า continue ไปนะครับ อันนี้เขาก็จะมีคู่มือนะครับ บอกว่าถ้าปัดขึ้นปัดลงเนี่ย เปลี่ยนมาดู notification ครับ หรือว่าหน้าจอ setting ต่างๆ สามารถดูแอปต่างๆ ที่อยู่ในนาฬิกาอย่างรวดเร็วโดยการปัดซ้ายปัดขวาครับ ส่วนการออกคำสั่งใส่นาฬิกาเนี่ยครับ ก็คือแค่ยกนาฬิกามาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถพูดเลยนะครับ Open Heart Rate ก็จะแสดงค่าให้เลย เดี๋ยวค่อยมาลองดูกัน เริ่มต้นใช้งานดีกว่า เสร็จปุ๊บก็จะอัปเดต จี พี เอส ครับ เขาบอกว่าถ้าเห็นไอคอนแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเราสามารถใช้ voice command หรือการออกคำสั่งด้วยเสียง เช่น Open Heart Rate นะครับ การปลุกการสั่งด้วยเสียงนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Wake Up Mode นะครับ ระหว่างที่ยกข้อมือมา ห้า วินาทีมันก็จะรับคำสั่งเสียง ในนี้เนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งเสียงทั่วไปนะครับ View all voice command ก็จะแบ่งเป็นหมวดนะครับ สี่ หมวด System Control Open App Workout Control นะครับสำหรับนาฬิกาแบบนี้ครับ Smart Watch เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราได้มาใหม่ๆ เราก็อยากจะกดดูใช่ไหมครับว่าเขาให้หน้าจอแบบไหนมาบ้างอ่ะเลื่อนดูซะหน่อย หน้าจอที่ให้มาในตัวเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือใส่มาในแอปเลย ก่อนใช้งานนะครับ ด้านหลังของเครื่องจะมีสติกเกอร์แปะตรงเซ็นเซอร์นะครับ ให้แกะออกด้วย ไม่งั้นมันไม่ทำงานนะ ดูหน้าจอนาฬิกาในนี้ไปแล้วนะครับ ลองมาดูผ่านในนี้บ้าง ในมือถือบ้างว่ามีอะไรให้โหลด ดูจัดเต็มดีนะ สามอันดับแรกนี่ดูแบบสวยมากครับ อืม แค่หน้าจออัปเดตมาใหม่นี่ก็สวยๆทั้งนั้นแล้ว นี่สามารถเปลี่ยนพื้นหลัง background ได้ด้วยนะ หน้าจอแบบ Exercise นี่ดูสวยทุกอันเลยครับ แล้วก็แบบเรียบง่ายนะครับ นาฬิกาแบบเข็ม อันนี้นาฬิกาแบบที่มีลูกเล่นนะครับ Quirky แล้วก็นาฬิกาแบบคลาสสิกครับ นาฬิกาแบบสายดิจิตอลจ๋าๆเลย แล้วก็หน้าจอแบบที่มีฟีเจอร์เยอะๆนะครับ แฟชั่น โห แค่หน้าจอนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วครับ เดี๋ยวมาลองโหลดหน้าจออันดับแรกดูกันครับ ง่ายๆก็คือมีปุ่ม sync นะครับ ไปกดดาวน์โหลดเร็วมาก ก็จะ sync หน้าจอครับ เฮ้ยใช้เวลาเร็วมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับสมัยก่อน เรียบร้อยแล้วครับ สวยมากเลย พูดถึงหน้าจอเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาคมชัดดีนะ ดูอย่างตรงเข็มวินาทีเนี่ยผมว่าชัดเลยนะครับ การฝึกคำสั่งเสียงนะครับ เราสามารถมาฝึกในตรงนี้ได้นะครับ Offline Audio Command Word ให้เราฝึกพูดต่างๆนะครับ เช่น Open Heart Rate Brightness Up Brightness Down นะครับ Start Running Open Music ได้เยอะอยู่นะ Open Alarm เดี๋ยวลองใช้คำสั่งเสียงดูก่อนดิ Find Mobile เฮ้ย ได้ด้วยนะครับ หามือถือได้เลย แค่ยกขึ้นมาแล้วก็พูด อ่าไหนลอง Open Heart Rate นี่ครับเขาก็จะเตือนว่าให้ใส่นาฬิกานะครับ เพื่อบอก heart rate ได้ไปที่ข้อมือให้เรียบร้อยก่อน Open Heart Rate อืม พอพูดปุ๊บก็จะวัดอัตราการเต้นหัวใจให้เลย เรียบร้อยครับ ในส่วนของการวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่เราจะต้องมือนิ่งๆหน่อยนะครับ อ่า นี่ครับ กดเข้าไป เอส พี โอ ทู แล้วเขาจะให้เราใส่นาฬิกาแบบห่างกับข้อมือประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็แหงนนาฬิกาขึ้นนะครับ มือนิ่งๆ อ่า เนี่ยครับ ก็จะได้ค่าออกซิเจนในเลือดออกมานะครับ อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลองชาร์จดูดีกว่า นี้นะครับ เป็นสายชาร์จ เราก็ใส่ช่อง ยู เอส บี เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นแม่เหล็ก ติด อ้อ มันเป็นแม่เหล็กจริง ติดไปปุ๊บ เรียบร้อยครับ ชาร์จแล้ว เดี๋ยวผมขอลองเอาไปใช้ดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานยังไง ดีแค่ไหน เดี๋ยวมาว่ากันครับ เดินได้ หกพันเก้า ละ เยี่ยม กำลังคิดอยู่นะว่าจะวัดจำนวนก้าวไงดีนะครับเดี๋ยวอาจจะลองเดินดูสัก สามร้อยเก้า แล้วเดี๋ยวมา ลองวัดผลดีกว่าว่าตรงกันไหมนะครับ ตอนนี้ สองพันหกร้อยหนึ่ง ถ้า สามร้อยเก้า ก็น่าจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหนึ่ง นะครับ จะลองเดินนับไปดูแล้วกัน เมื่อกี้ลองเดินดูนะครับ สามร้อยเก้า นะครับ ด้วยตัวเอง อันนี้ว่าได้ สองร้อยแปดสิบสอง ครับ ก็คาดเคลื่อนไปประมาณ สิบแปด ก้าวนะครับ จากที่เดิน ประมาณนี้ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องความเป๊ะก็คืออาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดการเชื่อมต่อกับตัวมือถือกับนาฬิกานะครับ โดยจะปิดบลูทูธทิ้งไป ตอนนี้นาฬิกาไม่มีบลูทูธแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ดูว่า จี พี เอส ที่เนี่ยจับเร็วไหม ก็ไปที่ Workout Outdoor Running นะครับ อ่า มันก็จะจับ จี พี เอส นะครับ อ่า ได้ละ ใช้เวลาประมาณเกือบ สิบ วินาทีนะครับผม ในการจับ จี พี เอส และที่เหลือคือเราสามารถวิ่งโดยไม่ต้องใช้มือถือได้ครับ กด go อ่า นะครับ มันก็จะจับ เซ็นเซอร์ทำงานไป ทาง heart rate นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถยกขึ้นมาดูได้ตลอดนะครับ เรื่องของ heart rate แล้วก็เวลาต่างๆ พอทดสอบเข็มทิศซะหน่อย ถ้ากดเข็มทิศ หมุนไปหมุนมานะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็จะได้เข็มทิศมานะครับ อยู่กลาง outdoor มันก็จะหมุนเร็วง่ายๆหน่อยนึง ถ้าหมุนตัวมันก็จะบอกทิศให้ครับ ว่าตอนนี้ทิศเหนืออยู่ทางไหน อ่า เราต้องการหันหน้าไปทางทิศเหนือก็ง่ายๆเลยครับ ในส่วนของบารอมิเตอร์เนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้ทันทีนะครับ บอกได้ว่าตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่ระดับไหนนะครับ อันนี้คือใช้ stand alone เลยนะ ไม่ได้เชื่อมต่อกับมือถือนะครับ เพราะว่าตัวมือถือเนี่ยผมปิด บลูทูธไปแล้ว แล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับ ตัวตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ก็จะขึ้นมาด้วย เห็นไหมครับ ตำแหน่ง จี พี เอส โหมดออกกำลังกายเนี่ยมีเยอะมาก อ่ะ มาตรฐานก็อย่างที่เรารู้กันครับ วิ่ง อะไรเงี้ย ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ มีหมดนะครับ ออกกำลังกายในร่มนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ยังมีข้างในอีกครับ แบ่งเป็นประเภทต่างๆนะครับ เยอะเลย อ่ะ ลองดูนะครับ เช่น เอาแค่วิ่งอย่างเดียวแล้วกัน มีวิ่งอะไรบ้างนะครับ มีหลายแบบนะครับ ปั่นจักรยานปั่นแบบไหนบ้าง ว่ายน้ำนะครับ มีทั้งว่ายในสระ ทั้งว่ายกลางแจ้ง กีฬาในร่ม โอ้โห เพียบเลยครับ สายฟิตเนสนะครับ ได้ใช้แน่นอน เยอะจริง เต้นนะครับ เต้นก็มา เต้นหลายแบบด้วยนะครับ ไม่ใช่เต้นธรรมดา กีฬาที่เน้นการต่อสู้หรือศิลปะป้องกันตัวครับ ไม่ว่าจะต่อยมวยมวยปล้ำ ศิลปะป้องกันตัวนะครับ ไทเก๊กมวยไทย ยูโด เทควันโด คาราเต้ โอ้โห มาเพียบเลย สำหรับโหมดกีฬานะครับ เขาก็เคลมไว้ว่ามีถึง เก้าสิบ แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในร่มกลางแจ้งก็คือมีหมดเลย นอกจากนี้เนี่ยครับยังวัดค่าความเครียดได้นะครับ วัดออกซิเจนในเลือดได้ Music ไว้ควบคุมเพลงครับ เป็นมาตรฐานของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ทั่วไปแล้วเดี๋ยวนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ อีเวนต์แจ้งเตือนต่างๆ widget นะครับ ข้างในนะครับ มีเข็มทิศ บารอมิเตอร์นะครับ นาฬิกาจับเวลาต่างๆ ค้นหามือถือ แล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมินี้เนี่ยคือถ้าเราเอาไปสัมผัสกับอะไร ถ้าเราเอาไว้ที่แขนเนี่ยมันก็จะวัดอุณหภูมิที่แขนของเราครับ แต่ถ้าเราไปวางที่อย่างอื่นเนี่ย มันก็จะไปวัดอุณหภูมิบนพื้นผิวอื่นแทนครับ อย่างเช่นผมเอาไปวางบนโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ อุณหภูมิมันก็จะลดลงนะครับ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆทันทีเลย และด้วยความที่มันเป็นจอ AMOLED เนี่ยครับ มันก็เลยสามารถทำให้เราปิดจอได้นะครับ แต่ยังมีนาฬิกาอยู่ เช่นผมปิดนาฬิกาลงนะครับ มันก็จะแสดงตัวนาฬิกาอยู่นะครับ แต่พอแหงนขึ้นเนี่ยครับ มันก็จะเป็นหน้าจอนาฬิกาปกติเลย ในส่วนของเครื่องเล่นเพลงเนี่ยครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรมที่เป็นเพลงเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็นอะไรก็ตามนะครับ ที่มันเกี่ยวกับการเล่นมีเดียนะครับ มันสามารถที่จะกดเล่นได้เลย หรือกดหยุดเล่นได้นะครับ มันก็จะเฟดดาวลง อลองเล่นดูนะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง อ่ะ next track นะครับ เห็นไหม ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ สำหรับนาฬิกา Amazfit GTS ทู อี ตัวนี้ครับ ผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีความครบครันนะครับ ในแง่ของฟังก์ชัน และก็เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยให้มาเยอะมากๆครับ มีจอที่สวยมากๆด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยครับโหมดกีฬาต่างๆเนี่ยก็มีไม่น้อยเลย รวมถึงพวกเซ็นเซอร์นะครับ ที่ใช้ในการวัดค่าต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าจัดเต็มมามากๆ ในราคาเปิดตัว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ครบครันนะครับ ในเรื่องของความสามารถมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกครับ มันสวยครับ เซ็นเซอร์เยอะ เพียงแต่ว่านาฬิกาเนี่ยครับอาจจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเรื่องของหน้าจอเนี่ยครับมันอาจจะเป็นหน้าจอที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อลุยนะครับ มันไม่ถึกทนลุยแบบ Amazfit T-Rex ตัวนี้ครับที่ผมใส่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือลุยมากๆนะครับ ปาลงบันไดเลื่อนนี่ยังไม่พังเลยนะครับ ทนจริง แต่อันนี้เนี่ยครับมาเป็นสายสำหรับคนที่ดูแลรักษาของเป็นนะครับผม ผู้หญิงใส่เนี่ยดูดีเลย เพราะว่าสายตัวเรือนเขาออกแบบมาเนี่ยสวยนะครับใช้ได้ แล้วเรื่องของการเปลี่ยนสายเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ปลดล็อกกันง่ายๆ สายขนาด ยี่สิบสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยครับก็คงจะได้ข้อมูลไปมากพอสมควรนะครับสำหรับนาฬิกา Amazfit GTS ทู อี ตัวนี้ ซึ่งหลังจากที่ผมลองใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจครับ เป็นนาฬิกาที่สวยงามแล้วก็ใช้ได้ดีครบครันมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย